ให้คำปรึกษาได้นะครับ
นี่พี่น้อง
อ๋อสวยนะครับพอๆกันแหละชิด
มัน อันบุคคล
ผมผมโสดครับผมโสดนะครับผม
บุคคลบุคคลนี่
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
เฮ็ดจังได๋
<laughs> มาดามบอกว่าสัน
โอ้ยบ่ได้ถามดอก <laughs> เบิ่งพี่น้อง
ฮะอีหยังอีกกูนี่
ต้นตระกูลก็ยังเป็นตาย้านปานนี้แล้ว อันเขาเอิ้นว่าอย่างนะ
สาวเสิร์ฟงามครับ
ลูก ลูก
เราสิมาถาม
ลูกตระกูลบ่
เราสิมาสอยยังข่อยอีกเบิงเบิงเล่าเบิงเล่า
เออ ตัวเฮ็ดจังได๋ตัวคือได้เป็นต้นตระกูลนี่
โอ้ยเขาขยายเครือข่าย
บ่
เอออันนี้มันเป็นแบบว่าจังไดล่ะครับ
มันคือน่ากลัวแท้ว่ะ
เจ้าต้องรวบรวมคนบ้าๆบอๆก่อนเด้
ต้น
เพราะว่าเจ้ากับบ้าๆบอๆคือกันนะครับเจ้าต้องมาใส่เป้ปากแปรน้ำข่อยเด้
บ่
เอา
ย้าน
คนเบิงเจ้าเขาไหนเอา
หลาย
คนเบิงเจ้าเขาไหนก็ถามเจ้าเนี่ย
หลาย
ถ้าเจ้าใส่เข้ามาปากแปรปุ๊บเขามาในเครือข่ายปากแปรข่อยทันทีนะ
โอ้หันไปอยู่อันนะ
คนที่ใส่ปากแปรเนี่ยเขาเจ้าก็จะไปเบิ่งเจ้าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเห็นอันใหม่แล้วป้าติมันมีเครื่องรางของขลังนี่บ่ธรรมดา ท่านได้แต่ใดมา
ชิดชิดมาดาม กำลังชมค่ะมาสันนะครับผมฮะ
ฮะ ได้ได้แต่ใดมา
เครือข่ายปากแปรนั่นเป็นเครือข่ายไง
อันนี้อันนี้อันนี้
ปูฤาษีคัมภีร์ครับ
เพิ่นให้
ครับ
โอ้ตัวคือตัวคือแต่ไหนจะได้มาติดนี่ปกติต้องก็ไปติดใส่
กระติดนี่แหละเอามาไว้นี่
ติดรถติดหยังสินะบ่บ่อันนี้เพิ่นมาให้ติดนี่
ติดโทรศัพท์ครับผมเรียกเรียกยอด
ป๊าดติ
เรียกยอดครับเรียกยอดวิวครับเห็นบ่นี่ตอนนี้พันสองก็ได้คนเบิ่งจะเบิ่งดูพุ่นนะ
เบิดบ่ สิได้ ป๊า
พันสามเลยเห็นบ่จะเบิ่งเอา
ดบ่บ่เห็นอยู่เออ
นี่นะพันสามจะเบิ่งนี่คนเบิ่ง
อย่าอย่าบ่เล่นตัวตัวตัว
โอ
โอ้
้
ยต้นตระกูลนี่มันเป็นตาย่านสิแหละมีแต่ขี้ตัว
ครับตระกูลปากแปรเป้ปากแปรเหมาะมากเลยมาสันไม่อันได้ครับเป้ปากแปรนะไม่อู้อู้อิมพุ่งกงอิมพุ่งกลางอย่างเจ้า <laughs> พี่นาทีกำลังเผาพี่ชิดมาสันนะคอยกันสิเผาเล่าคือกัน
กูว่าบ่ทัน กูว่าบ่ทัน
นี่ครับพี่ชิดปากแปรหิวข้าวสันเอายากอีกแล้วยากข่อยอีกแล้วเสียงดังมาสันวะเออสารเพิ่นสิจับข่อยบ่ข่อยเสียงดัง
หึ ต้นตระกูลที่น่ากลัวที่สุดในโลกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมขยายพันธุ์เร็วขึ้นยังเลยครับตอนนี้ครับเจ้าระวังไว้จังมาเจ้าจะได้ใส่ปากแปร
เออ เออ เป็นไว้เออเขาเอิ้นว่าอย่างไรเป็นคัต
ครับ ขยายเร็วครับขยายชิดชิดมาดามบอกชิดไข่เหี่ยวว่าสันวะ
คัตเตอร์ คัตเตอร์ใหม่บ่
บ่เหี่ยวนะครับหำตรงนะครับสารจับชิดเลยว่าสันวะข่อยบ่ได้ทายสารข่อยทายเจ้าของ บอกสารจับข่อยเผาพี่นาทีกันนะครับ
อ่า
อย่าลืมนะครับเครือข่ายปากแปรบอกบอกมาดามเลยถ้ายังไม่ลงในโดนหยิกหมีนะครับ
ได้แต่หัว โอ้ย ไปเลยเออสร้างมัน
ชิดช่วยป้าขนของหน่อยว่าสันวะ
ว่าวบ่ทันมัน
น้ำท่วมว่าสันวะยุไสครับป้าวันครับอย่าบอกนะว่ายุสุพรรณป้าวัน
อืม ทำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยตระกูลที่น่ากลัวที่สุดในโลก
ชิดเห็นเราไหมเห็นครับผม